สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Teach and Treat วันนี้มีแอปพลิเคชันดีๆ ในการจัดเก็บผลงานของนักเรียนในช่วงเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Seesaw ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราค้นหานะคะแอปพลิเคชัน Seesaw นะคะ เข้าไปในที่ Google นะคะ แล้วเราจะได้หน้าต่างแบบนี้มา กดไปที่ I'm a Teacher นะคะจากนั้นให้เราลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วไปกดที่ Create New Class นะคะ แล้วก็สร้างห้องเรียนของเราขึ้นมา อันนี้จะสร้างเป็นห้องเรียนภาษาไทยป.4 นะคะ เราก็คลิกช่วงชั้นป.4 นะคะ แล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา ไปกดที่รูปประแจนะคะ เป็นรูปเครื่องมือในการตั้งค่า Class Name ภาษาไทยป.4 นะคะ แล้วก็ Grade Level ก็คือ 4 ต่อมาเป็น Manage Teacher นะคะ เราจะสามารถเลือกครูเข้ามาช่วยด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ Class Theme นะคะ เปลี่ยนสีของห้องเรียน แล้วก็ Class Icon เปลี่ยนรูปให้เข้ากับห้องเรียนของเรานะคะ ต่อมาเป็นเกี่ยวกับ Student นะคะ เป็นเรื่องของนักเรียน Student Style นะคะ เราจะเลือกนักเรียนเวลานักเรียนจะเข้ามานะคะ Class Code Share Device นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนทั้งห้อง ต่อมา Class Code One by One Device นะคะ ก็จะเป็นนักเรียน 1 คนต่อเครื่องมือสื่อสาร 1 เครื่องนะคะ แล้วก็จะเป็นอีเมลกับ Google นะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับผู้ใหญ่เนาะ ในที่นี้เราสอนเด็กเราก็จะเลือก one by one device นะคะจากนั้นมาที่ manage student นะคะ เราก็จะมาเพิ่มชื่อนักเรียนลงไป โดยสามารถพิมพ์ชื่อของนักเรียนเข้าไปได้เลยนะคะ พิมพ์ให้ครบทุกคนเลยเราสามารถเปลี่ยนไอคอนของนักเรียนได้ตามชอบเลยนะคะ หรือจะสามารถอัปโหลดเป็นรูปของนักเรียนเข้ามาก็ได้นะคะทำให้ครบทุกคน จากนั้นนะคะก็กลับไปที่ช่องตั้งค่านะคะของนักเรียน Home Learning Student Code นะคะ เราสามารถให้นักเรียนเรียนที่บ้านได้ Student Like and Comment นะคะ นักเรียนสามารถไลค์แล้วก็คอมเมนต์ของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนได้ ต่อมามาดูที่ Families นะคะ เราสามารถ ให้ผู้ปกครอง เข้ามาได้นะคะ หรือจะไม่ให้เข้ามาก็ได้ Class Block นะคะ สามารถเปิดเป็น Public ได้นะคะ ให้คนอื่นสามารถเข้ามาในห้องเรียนของเราได้ เสร็จแล้วก็ปิดออกไปเลยค่ะ จากนั้นเรามาสร้างโฟลเดอร์หรือแฟ้มงานของเรา อันนี้จะสร้างเป็นชิ้นงานที่ 1 โอเค ปิดออกไปเลยค่ะ และโฟลเดอร์นี้จะไปเป็นแฟ้มสะสมงานของนักเรียนทุกคนเลย คราวนี้เรามาทำบทเรียนหรือกิจกรรมนะคะ โดยคลิกไปที่ Activities นะคะ แล้วก็กดไปที่ Browse Activity Library โดยที่ใน Activity Library เนี่ยจะมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็หมวดหมู่เราสามารถเลือกนำมาใช้นะคะ โดยในที่นี้เนี่ยจะมีเทมเพลตมากมายให้เราเลือกเลย สมมติว่าเราเลือกเทมเพลตนี้นะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปดู กด Assign สีเขียวข้างๆได้เลยนะคะ หรือถ้าเราไม่ชอบเราสามารถ create new activity สร้างขึ้นมาใหม่ได้นะคะ โดย activity names นะคะ สร้างหัวข้อชิ้นงานของเรา จากนั้น student instruction นะคะ อันนี้จะเป็นคำสั่งนะคะ หรือขั้นตอนที่จะให้นักเรียนทำอะไรนะคะ โดย จะมีโค้ด จะพิมพ์โค้ดแทนนะคะ จะได้ง่ายต่อการสังเกตของนักเรียนนะคะ ในที่นี้จะให้นักเรียนเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนเรียนเสร็จจะให้นักเรียนแตะคำว่า add แล้วก็เลือก note วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนโน้ตคำตอบลงไปนะคะ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นวิดีโอหรือ picture ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนแตะที่เช็คหรือเครื่องหมายถูกก็จะเป็นการส่งงานให้กับคุณครูค่ะ เสร็จแล้ว Add Voice Instruction นะคะ ตรงนี้สำหรับเด็กเล็กนะคะ คุณครูสามารถบันทึกเสียงเป็นคำสั่งในการทำงานให้กับนักเรียนได้ เมื่อคุณครูบันทึกเสร็จนะคะ คุณครูก็สามารถเปิดฟัง และใช้ได้นะคะ ต่อมา Add Multimedia เราสามารถ add คลิปวิดีโอที่เราจะสอนหรือ add ชิ้นงานเข้าไปได้ อันนี้ขอใช้ สื่อของคุณครูอุ้มนะคะ จากนั้น add templates for student วันนี้จะทำเป็นโน้ตใช่ไหมคะ คุณครูก็จะทำโน้ตให้กับนักเรียนนะคะ ก็คิด เห็นจากเรื่องที่อ่าน ก็สร้างเป็นแพลตฟอร์มไว้ให้นักเรียนเวลานักเรียนเข้ามาตอบค่ะ จากนั้นก็กด Save ได้เลยค่ะ แล้วก็กด Assign ไปที่ชั้นป .4 แค่นี้ก็จะเป็นการสร้างบทเรียนในห้องของชั้นป .4 นะคะ ก็จะได้ 1 ชิ้นงาน เวลานักเรียนเข้ามานักเรียนสามารถกดที่ Add Response ได้เลย แล้วก็กดที่ชื่อของตัวเอง แล้วก็พิมพ์คำตอบลงไปในนี้ หลังจากนั้นก็กดเช็ค ที่เครื่องหมายสีเขียวก็จะเป็นการส่งงานคุณครูได้เลย หลังจากที่คุณครูสร้างผลงานเสร็จคุณครูสามารถกดที่ Student แล้วก็คัดลอกรหัสนะคะ ส่งไปให้นักเรียนทาง Line Group หรือ Facebook ก็ได้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถ เข้ามาทำ แบบทดสอบหรือส่งชิ้นงานให้กับ คุณครูได้ หรือ ถ้าเรียนเป็นกลุ่มนะคะ คุณครูสามารถปริ้น QR code ไปให้นักเรียนเรียนได้ เวลานักเรียนส่งงานมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คุณครูก็กดรีวิว จากนั้นคุณครูก็ตรวจเช็คงานของนักเรียนให้เรียบร้อยนะคะ สามารถกดไลค์กดคอมเมนต์ คุณครูก็กด approve ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดคอมเมนต์ ผลงานของนักเรียน เสร็จแล้วคุณครูก็จัดเก็บผลงานของนักเรียนเข้าสู่ โฟลเดอร์ที่คุณครูได้สร้างไว้นะคะ นั่นก็คือการอ่านออกเสียงร้อยแก้ว งานชิ้นนี้ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์หรือแฟ้มสะสมผลงานของนักเรียน แล้วก็อยู่ในแฟ้มสะสมผลงาน ประจำชั้น คุณครูสามารถเข้าไปตรวจเช็ค ทั้งในแฟ้มของนักเรียน แล้วก็แฟ้มของคุณครูได้เลย นะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ ตรงที่ตั้งค่า คุณครูสามารถตั้งค่าให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาจอยหรือมีส่วนร่วมในการ ติชมผลงานของลูกๆได้นะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของนักเรียนบ้างนะคะ
ก่อนอื่นเลยไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็กดเลือกตรงนี้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า Seesaw ลงไปนะคะ จากนั้นเลือก Seesaw Class อันแรกเลย คลิกเข้าไปแล้วกดติดตั้ง รอสักครู่ค่ะ เมื่อเราได้แอปขึ้นมาแล้วนะคะ เราเปิดเข้ามาจะเจอหน้าต่างแบบนี้ให้เรากด I'm a student นะคะ ฉันคือนักเรียนแล้วคุณครูจะส่งโค้ดไปให้ในไลน์ผู้ปกครองเนาะ ให้เราพิมพ์โค้ดหรือรหัสเข้าห้องเรียน ซึ่งรหัสนี้จะใช้ได้แค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าก็ ไม่สามารถเข้าได้หลังจาก 1 ชั่วโมงเนาะ พอเราพิมพ์เสร็จเราก็เลือกชื่อของตัวเอง คุณครูจะพิมพ์ชื่อของนักเรียนไว้แล้วกด ถูกต้องนะคะ พอเราเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะเจอ activities ที่ขึ้นโน้ตพอเราเข้ามาเราเจอแบบนี้ให้เรากดเข้าไปเป็นบทเรียนนะคะของครูบีแล้วเพิ่มงานนะคะ แล้วเราก็บันทึกเป็นวิดีโอ จากนั้นกดหยุด แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้เรากดที่ เครื่องหมายถูกได้เลย ก็เป็นการส่งงาน ให้ครูเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลายท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ